สวัสดีตามดาวมา channel นะเจ้า วันนี้น้องดาวอยู่หอเจ้า น้องดาวบ่ได้ไปไหนนะเจ้า เพราะว่าน้องดาวการบ้านเยอะอะค่ะ ก็เลยไม่ได้พาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องดาวจะรีบปั่นงาน แล้วก็จะพาพี่ๆทุกคนไปเที่ยวกันนะคะ วันนี้น้องดาวก็ไม่ได้ไปไหนก็เลยว่าจะอัดคลิปกินน้ำเงี้ยวให้พี่ๆค่ะ น้องดาวไม่ได้ทำน้ำเงี้ยวเองนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้ถ่ายตอนที่ทำน้ำเงี้ยวนะคะ ตามไปเลยค่ะ ตามไปดูเลย ผักน้องดาวก็มีนี่เลยค่ะ ต้นหอมผักชีแล้วก็มะนาวซื้อที่ตลาดที่ใกล้ๆหอนะคะ แล้วก็นี่ ผักกาดดอกค่ะ น้องดาวใช้เส้นเล็กนะคะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวดอกบัวนะคะ เจ้าตำรับสูตรความเหนียวนุ่มเนี่ยค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน ยี่ห้อนี้น้องดาวชอบมากเลย น้องดาวกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ มีตีนไก่ ดอกเงี้ยว มะเขือเทศ หมูนี่หมูชิ้นนะคะ ตอนนี้ต้มให้เดือดก่อนค่ะ ทำเองนะคะ แต่ไม่ใช่เหมือนที่แม่น้องดาวทำนะคะ อันนี้น้องดาวซื้อที่สูตรสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่เอง ทุกคนแล้วก็ดอกงิ้วเนี่ยค่ะ น้องดาวไปซื้อที่ตลาดนางแลใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาขายให้ถุงละ10 บาทค่ะ แล้วเราก็เอามาแช่น้ำให้มันขยายตัวนะคะ ก่อนที่จะไปใส่ที่น้ำเงี้ยวเราค่ะ กินได้หลายวันเลยนะคะน้องดาวอะ นี่ เอาไว้ตรงนี้ ทุกคนคะเนี่ยค่ะ น้ำพริกน้ำเงี้ยวน้องดาวซื้อที่แมคโครนะคะ สูตรนี้ค่ะ น้ำพริกน้ำเงี้ยวชนิดผักสำเร็จเนี่ยค่ะ เอ้ย ผัดสำเร็จเนี่ยค่ะ ตัวนี้เลยกินได้หลายวันนะคะ เดี๋ยวถ้าน้องดาวว่างๆไม่มีการบ้านแล้วน้องดาวจะทำฉบับเด็กหอแบบง่ายๆเลยค่ะ ง่ายๆเลย อร่อยด้วย นี่น้องดาวหมักหมูไว้ จะไปกินปิ้งย่างตอนหนาวๆ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ทุกคนน้องดาวอะที่หอน้องดาวชอบกินแบบ หมูกระทะหมูจุ่มข้างนอกหอข้างๆหอใช่ไหมทุกคน แล้วตอนดึกๆมันก็จะมียุงใช่ไหมคะ น้องดาวก็เลยนี่ ไปซื้อส้มโอมาลูกนึง แล้วก็เอาเปลือกมันไว้ค่ะ ส้มโอนี่ เปลือกมันก็ยังมีประโยชน์นะคะ เราเอาไปตากแห้งใช่ไหมคะ พอมันแห้งเสร็จแล้วอ่ะ เราสามารถเอาเปลือกมันอะไปจุด ให้เป็นควันนะคะ แล้วก็สามารถ ไล่ยุงได้นะคะ เปลือกส้มโออะค่ะ very good เลยค่ะทุกคน กูดกูดเลยอันเนี้ย มาตากแดดที่ตรงหน้าหอแล้วนะคะ นี่ ต้นไม้ของดาวสวยไหม ที่หอน้องดาวทั้งหมดมี5หลังนะคะทุกคน ก็เอาตากไว้ตรงนี้ ให้มันแห้งแล้วเราก็มาเก็บกัน เดือดแล้วนะคะ หอมมากค่ะ ทุกคน อย่าโฟกัส เตาน้องดาวนะ อันเนี้ยใช้มาหลายปีแล้ว หอมๆยั่วๆค่ะ ได้แล้วนะคะ นี่มีตีนไก่ ดอกเงี้ยว เส้นเล็ก ไปทานพร้อมกันเลยค่ะ มืดไหมอะทุกคน กินตรงนี้ดีกว่า มาค่ะ ทานน้ำเงี้ยวด้วยกันค่ะ น้องดาวไม่ได้พาทุกคนไปเที่ยวไหนนะคะ เพราะว่าการบ้านน้องดาวเยอะมาก มาค่ะทุกคนทานด้วยกันค่ะ ทำเองง่ายๆนะคะ แค่มีหัวหอมแล้วก็มะเขือเทศ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ที่สำคัญนี่ห้ามขาดน้ำเงี้ยวนะคะ เอ้ย ไม่ใช่น้ำเงี้ยว ดอกเงี้ยวนะคะ น้องดาวแค่ซื้อสูตรปรุงสำเร็จรูปที่แมคโครมาค่ะ แล้วก็ทำง่ายมาก บางคนเขาใส่เลือดนะคะ แต่น้องดาวไม่ได้ใส่ รีบกินรีบทำงานค่ะทุกคน เปิดคอมก่อนนะคะ ทุกคนเห็นเปล่า มาค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย แก้มจะแตกเหนียงก็มา ยังไม่หยุดแดกอีก <laughs> ทุกคนตอนนี้น้องดาวอัดไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วเนี่ย พี่ๆทุกคนคะน้องดาวก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ น้องดาวไม่ได้พาพี่ๆไปไหนนะคะ ถ้าน้องดาวว่างน้องดาวจะพาไปนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ น้องดาวก็มาโชว์การกินน้ำเงี้ยวเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดาวด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดาวด้วยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ